สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องเกษตรสานฝันงัวงามพันล้าน มื้อนี้ผมกะสิพา มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าเนาะครับ ก่อนสิไปชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ช่องเกษตรสานฝันงัวงามพันล้าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำนะครับผมเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆส่งเข้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ เช้าๆประมาณเจ็ดโมงนี่นะครับ ผมก็ปล่อยงัวออกไปกินหญ้านะครับ เอาเข้ามาอีกก็ประมาณห้าโมงแลงนะครับ อ่าเพิ่นออกไปเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็พื้นที่หม้องนี้นะครับก็ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับอัดเฟืองแล้วแล้วนะครับ เราก็ปล่อยงัวล่ามเอ่อปล่อยงัวไปกินหญ้านะครับ อยู่นำไร่นำนานั่นล่ะมันหญ้าก็อยู่ใต้เฟืองหญ้าปีนี้ก็ค่อนข้างงามอยู่ครับพี่น้อง หญ้าเพิ่นหลายนะครับปีนี้เราก็ปล่อยไปเลยนะครับบ่ต้องล่ามนะครับเพราะว่ามันรั้วรอบขอบชิดอยู่ ยามเที่ยงมาเราก็เปิดน้ำใส่บ่อไว้เดี๋ยวเพิ่นก็สิย่างมากินเองดอกครับ นี่ล่ะความสุขของคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย งัวกินอิ่มผู้เลี้ยงก็สุขใจนะครับ แต่มื้อนี้ก็แดดแรงแรงพี่น้องเทิงแดดเทิงลม เพราะช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะมันบ่ อ่าอันนี้มันอากาศบ่เย็นเท่ายามหน้าหนาวล่ะครับผม งัวอยู่นี่ก็มีประมาณ เจ็ดถึงแปดโตวนะครับมีทั้งโคมแม่ลูกนะครับ อ่าแม่เดี่ยวแม่สาวก็มีนะครับผมส่วนมากนะครับก็เป็นจะเป็นงัวลูกกระทบ ผมมักเลี้ยงงัวลูกกระทบนะครับผมเพราะว่ามันโครงสร้างใหญ่นะครับ เวลาไปผสมกับพ่อเลือดร้อย นะครับ เขามักออกมานี่จะให้ลูกแบบโครงสร้างใหญ่หนังหนากระดูกใหญ่ๆนะครับผมเราก็บ่มีเงินพอสิได้ซื้อเลือดร้อยมาเลี้ยงคือเพิ่นนะครับเราก็ พัฒนาไปตาม ความคิดของเรานี่ล่ะครับผมก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันก็สิเป็นเลือดร้อยเองนะครับอยู่นี้นะครับมันก็สิมีงัว ใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งอยู่คอกเพิ่นมักนำเพิ่นเราก็คันเว้าถูกราราคากันเราก็ปล่อยให้เพิ่นเอาไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อนะครับเราก็นำตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็บ่ได้ว่าสิมาเลี้ยงตลอดดอกนะครับเราก็ซื้อมาขายไปนี่ล่ะนะครับตัวใดพอเลี้ยงก็เลี้ยงตัวใดพอขายก็ขาย เลี้ยงงัวนี่ก็เป็นอาชีพเสริมของผมล่ะครับ เพราะว่าผมก็มีงานประจำอยู่นะครับ ก็เสร็จสิ้นจากงานประจำเราก็มาเลี้ยงงัวมาปล่อยงัวกินหญ้านะครับ เฮ็ดงานประจำก็บ่มีเงินฝากดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ อันนี้ล่ะเงินฝากก็อยู่นำงัวนี่ล่ะครับ เงินฝากเคลื่อนที่นะครับ พอได้ ส่งลูกเรียนหนังสือพี่น้อง พอได้จ่ายค่าเทอมให้ลูกนี่ล่ะ งัวอยู่นี่ก็มีเทิงลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ หกแปด นะครับ แต่ปีนี้ก็หมานแต่ตัวผู้ครับพี่น้องเอ้ย บ่หมานตัวแม่นำเพิ่นจักเทื่อ สิผู้สิแม่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องนะครับ งัวผู้เราเลี้ยงใหญ่มาเราก็ได้ขายคือกันนะครับ ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ส่วนตัวแม่นั่นเราก็พัฒนาไปต่อนะครับ เราเฮ็ดเฮ็ดเป็นงัว เอฟ ขึ้นไปนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ตลาดงัว ราคางัวก็โอ้แพงพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่โควิด สองสาม ปีมานี้ราคางัวขึ้นเป็นตาหน่ายนะครับ คนขายก็หลาย คนซื้อก็มีแหน่นะครับ ก็ยังทันได้หลายปานใด แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็นิยมงัวหัวโล้นเนาะ บ้านเรา เป็นงัวลูกผสมนี่ล่ะครับ แต่หากเป็นงัวหัวโล้นนะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ก็ธรรมดาล่ะครับ งัวงามนะครับ ราคาก็ตั้ง งามตามงัวล่ะครับผม แต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผมก็ว่ามันดีเดะครับ เพราะว่าหยังติ เราสามารถตั้งราคาได้เองนะครับ บ่มีผู้ใด มากำหนดราคาให้เรานะครับ เราตั้งราคาเอาเอง พอใจขายก็ขาย บ่พอใจขายเราก็เอาไว้ท่าเลี้ยงเอาลูกก็ได้ครับ ขี้งัวนั่น เราก็เอาไว้ท่าใส่ผักใส่หมี่ ใส่ไร่ใส่นาเรานี่ล่ะครับผม ไคกว่าไปใส่ปุ๋ย อ่า เคมีอยู่นะครับผม ก็ฝากไว้สำหรับมือใหม่เด้อนะครับ ที่กำลังคิดจะเลี้ยงงัวนะครับ ให้เราไปศึกษา อ่า มาก่อนนะครับ พอศึกษาแล้วสัก ระยะหนึ่งพู้นล่ะครับ ให้มันมั่นใจในเจ้าของพู้นล่ะ เราก็จั่งตัดสินใจซื้องัวมานะครับ เข้ามาเลี้ยงนะครับ เริ่มแรกผมก็ไปศึกษาอยู่ ปีหนึ่งเต็มเต็มครับพี่น้อง ก็ไปย่างนำหม้องตลาดงัวหม้องหั้นหม้องนี้แหน่ ให้พวกปู่พวกอาวเพิ่นพาไปนะครับ เพิ่นก็สิเว้าให้ฟังนะครับ ว่างัวลักษณะจั่งซี้ เขา นิยมเลี้ยงแบบนี้ งัวเป็นแบบนี้ เราต้องซื้อลักษณะจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะครับผม เลี้ยงอยู่ ผมเลี้ยงมาประมาณสามสี่ปีแล้วล่ะพี่น้อง ก็ซื้อมาขายไปคือกันนี่ล่ะครับ พอเลี้ยงก็เลี้ยง พอขายก็ขายนะครับ งัวมีตำหนิหม้องใดนะครับก็พอรู้แหน่นะครับ ก็ยังทันได้เก่งก็ค่อยค่อยศึกษาไป หน้างานเท่านั้นครับที่จะช่วยเราได้นะครับผม ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ก็ฝากไว้ให้มือใหม่เนาะครับเนาะ ไปคิดทบทวนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยงงัวนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเว้าเรื่องตำหนิงัวให้ฟังนะครับ ส่วนมื้อนี้ก็ ฝากไว้ให้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ